ใครเป็นเด็กดีนะ แล้วลุงก็ให้รางวัล แต่ใครเป็นเด็กเวรก็สามร้อยวิไปเลย หมีเหมือนใส่ชุดชุดมาสคอตอะชุดมาสคอตอะไรนี่ชุดของลุงเองนะ วันนี้ขอยืนดูไกลๆนะคะทำไมล่ะไอ้หนู ไม่อยากเป็นเด็กดีของลุงเหรอคะ เข้ามาใกล้ลุงเสียลุงให้ของขวัญ เสียงลุงดูหื่นนะท่าน เสียงลุงหื่นตรงไหนเหรอ เสียงลุงน่ะ สดใสที่สุดแล้ว โอ้ยแย่มากเลย ดูเป็นภัยสังคมมากเลยอ่ะ ทำไมไอ้หนู ไอ้หนูไม่อยากเข้าใกล้ลุงเหรอ ลุงมีของขวัญนะ อยากได้ของขวัญจากลุงไหม ของขวัญชิ้นใหญ่ๆอ่ะอยากได้ไหม โอ้โหภัยสังคมมากเลยลุง วิ่งได้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูอย่าวิ่งสิอยู่กับลุงก่อนเฮ้ยอยู่อยู่กับลุงก่อน โฮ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  แล้วผมน่ารักไหมครับ ผมน่ารักหรือเปล่า หวัดดีทุกคนโฮโฮโฮ โฮโฮโฮ ไหนใครเป็นเด็กดีของผมบ้างวันนี้ หรือว่าใครเป็น เด็กเวรให้ของผมบ้าง มีไหมครับ เด็กไหนครับ มีใครเป็นเด็กดีและเด็กเวรบ้าง เฮ้ย อ้าว แล้วทำไมชมผมหล่อล่ะ ทีเนี้ยต้องไม่กลัวผมเหรอ ไม่กลัวผมกันกันเหรอครับ หล่อที่สุดเลยมาในบ้านทุกวันเลยได้ไหมคะ โอ้โห โอ้โห เธอว่าเราเป็นภัยสังคม ดูที่เธอพิมพ์เธอก็เป็นภัยสังคมเหมือนกัน เออเอาคุกกี้ไหมคะเอามีคุกกี้ให้ลุงกันเหรอไอ้หนูโอ้โหหนูเป็นเด็กดีนะเนี่ยมารับรางวัลจากลุงสิวะ ลุงแม่งน่ากลัวว่ะใครจะมารับรางวัลจากลุงวะอืม